เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง HengSKATER นะครับ วันนี้ผมจะมาฝึกและสอนท่า three sixty pop shuvit กันนะครับ การวางเท้าของผมนะครับ เท้าหน้าจะวางแบบ kickflip นะครับ เท้าหลังวางแบบเฉียงอย่างนี้ครับ เวลาเราเตะเราจะไม่ควักแบบ tre flip นะครับ เราจะ pop pop ถ้าถ้าเราทำแบบนี้อยู่เราทำแบบนี้แล้วยังกลายเป็น pop sho pop shuvit ก็คือเราออกแรงไม่เยอะนะครับ ก็รู้เทคนิคกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ผมก็จะมาฝึกครับ เอาละครับก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับ three sixty pop ไม่ลงเลยครับ แต่มันลงแต่มันไม่สวยผมก็นับมาไม่ลงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวฝึกรอบนอกเอาครับ